ที่นอนยับ
เฮ้ย
ผมพูดในใจว่า เป็นกูใช่ไหมเนี่ย ทำไมเป็นกูวะ
เอาวะ
ปึ๊บเปิดเข้ามาปืด
ไอ้เล่าเรื่องตอนที่มึงตื่นมาแล้วได้ยินเสียงเป่าผมหน่อยดิ
เอาแล้ว
อะไรอะอยากรู้เลยอะ
ทำไมอ่ะ
เอาแล้วเอา
ทำไมอะเล่าสิ
รอฟังเลยเขาเนี่ย
แล้ว
happy กับมนุษย์เลย
ชีวิตผมแม่งสุดผมไม่กลัวอยู่แล้ว ต้องบอกว่า ผมไปเที่ยวแหล่งที่เดียวเนี่ยผมเที่ยวอยู่ประมาณเกือบ15 ปี
ถูก
ผมเที่ยวที่เนี่ยเที่ยวทุกวันแล้วก็ที่เดียวที่ทุกคนรู้ก็คือจะยืนอยู่ตรงนั้นน่ะจะยืนอยู่ตรงหน้าห้องน้ำหญิงตลอดไม่ต้องใคร
คอนเซปต์คืออะไรฮะ
อะไรนะผู้หญิงต้องเยี่ยวฮะ
ต้องได้เห็นทุกคนที่ร้าน
เขาจะได้เห็นว่าใครสวยไม่สวยผ่านเขา
ถ้าจะเสียงนิ้วก็เอาดิ จะเสียงนิ้วก็เอาเลยวะ มีวันหนึ่งมีผู้หญิงนั่งอยู่ตรงข้ามตรงบูธดีเจเลยแบบโอ้โห สูงมากสูงประมาณน่าจะ170แล้วผมยาวแบบแต่ทุกคนน่ะสนใจหมดเลยมองตาเดียวแล้วเขามากับเพื่อนสองคนเต้นแบบโอ้โหโคตรเซ็กซี่เลยอ่ะใส่กระโปรงสั้นแล้วแบบผมยาวสวยมาก ผมก็ต้องใช้เทคนิคว่าผมหน้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมต้องตรงกันข้ามกับคนที่อยู่ที่นั่นทำเป็นไม่สนใจ ทุกคนสนใจก็แหมเต้นเต้นเขาเดินเข้าไปขอไลน์หน่อยนะครับ ทุกคนเนี่ยผมมองไกลๆผมเขาอยู่นู้นผมก็มองแต่ผมก็จะใช้สายตามองด้วยความเป็นห่วงเหมือนเป็นห่วงว่าเอ๊ะเขาจะเป็นยังไงไหมนะ
เดาปากถูก
นี่
เขาคงสงสัยว่าทุกคนขอมีไอ้เตี้ยเนี่ยแม่งยืนมองอยู่ได้สรุปสุดท้ายเขาก็กวักมือเรียก ไปยืนใกล้ๆเว้ยโอ้โหทุกคนแม่ง
อิจฉา
อิจฉาผมมากเลยผมก็ยืนคอยดูเขาเชิญครับเชิญครับ เชิญครับจนแก้วจนแก้วจนสุดท้าย ผับเลิกปุ๊บ บ้านเขาอยู่นู่นเนี่ยติวานนท์เนี่ย
โอ้ไกล
ก็คือบอกน้องถ้าอย่างนี้เดี๋ยวไม่เป็นไรบ้านพี่อยู่ตรงนี้เองบ้านพี่อยู่ตรงทาวน์อินทาวน์5 นาทีถึง สะดวกไหมครับเขาบอกอ๋อก็ได้ค่ะได้ได้ค่ะก็ไปดูเป็นห่วงนะทุกคนแม่งมองเป็นจุดสนใจปุ๊บปั๊บเสร็จปั๊บ ก็เมาก็ค่อนข้างเมาก็เมาก็ค่อนข้างเมาตัดภาพเลยนะตื่นเช้าขึ้นมาผมสะดุ้งตื่นพึ่ง มองไปซ้ายปึ๊บ ที่นอนยับ
เฮ้ย
ผมพูดในใจว่า เป็นกูใช่ไหมเนี่ย ทำไมเป็นกูวะอะไรเงี้ย แบบเฮ้ยกู คือบอกได้เลยว่าผมแม่งโคตรดีใจเลยอันนี้อารมณ์จริงนะเฮ้ยเป็นกูเหรอวะทั้งคนทั้งผับมองเขาอยู่วันเนี้ยปึ๊บเสร็จปั๊บกะจะแบบ เอาวะ อยากจะเขาไปไหนวะเอาก็ห้องน้ำ ได้ยินเสียง ผมมองสภาพเมื่อคืนเขาผมยาวมากเขาอาจจะตื่นเช้ามา
มึงจะซ้ำใช่ไหม
ถ้าพูดในทางปฏิบัติ
ล้างหน้าไก่เลย
คืออย่างนั้นครับ
แต่เช้าเลย
อยากจะล้างหน้ากุ๊กกุ๊ก ปึ๊บเสร็จ กะแบบแหมโอบเอวเลยแล้วกันแบบ แบบเปิด ปุ๊บเข้าไป ไปฟังแน่ ผมจินตนาภาพเลย
ผมกำลังสยาย
ผมสยะ
อ่า
ผมกำลังสยาย
เป่าผม
เพลงโรแมนติก
บิดลูกบิดเชี่ยแม่งไม่ได้ปิด
ไม่ได้ล็อก
ไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อก
ไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อกเอาวะปึ๊บเปิดเข้ามาปืด
เปิด
ขาอย่า ลมทั้งยืน ลมทั้งยืน พี่ ภาพที่ผมอยากเห็นคือ แล้วผมเนี่ยอ้อมหลังเลยนะ แล้วโอบเลยแม่งเปิดมา ไม่แล้วเขาก็ปืน ขอโทษครับพี่ เฮ้ยแต่ต้องบอกนะ
อ่า
ตอนนั้นเนี่ยยุคนั้นก็คือปอยตีชดา
สวยๆเลย
ผมสวยเหมือนปอยตีชดาเลย
โอ้โหแล้ว
คุ้มค่าคุ้มค่า
ผมหน้าขาวตัวหอม
เขายังไม่ได้ยิงเลเซอร์ไงเข้าใจป่ะในยุคนี้เขายังคงยิงเลเซอร์ไม่ต้อง
แต่
ครับผม
โกนแล้ว
ผมบอกเลยว่าผมล้มทั้งยืนเลยเข่านี่ปวดหมดเลย
แล้วเตียงยับด้วยไงปัญหา
อะไรนะ
เตียงยับด้วยไง
เตียงยับ
ในทางปฏิบัติ
ไม่รู้แล้ว
กูต้องได้แล้วล่ะ
เราก็ไม่รู้ด้วยว่า เรื่องราวในคืนนั้นมันคือยังไง
ไม่รู้จำไม่ได้
จำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
เราไม่รู้ว่าใครเป็น
จำไม่ได้
เดี๋ยวพี่หอยตัวสูงประมาณนี้หรือเปล่า
ผู้ชายใครเป็น
ประมาณนั้นเฮ้ย
อย่าบอกนะ
ไหนลองทำท่านี้เลยลองทำท่านี้เลย อีนี่แหละ อีนี่ อีนี่ พี่ปุ้ยทำไมพี่ปุ้ยไม่บอกผม